เดี๋ยวเราขาดบักพริกสุกครับผมเดี๋ยวเอาพริกสุกมาใส่ปลาร้าใหญ่ลงไปครับฮึบ เสร็จแล้วครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผมพี่น้องครับมื้อนี้พบกับอีสานออดหลอดอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เป็นเมนูแซ่บๆให้พี่น้องได้เบิ่ง ขนมจีน น้ำยาเอียนครับผมพี่น้อง เอียนใหญ่บัก โลกว่านี่แหละ นี่ บักใหญ่เลยครับนี่ โล 3 ขีด <laughs> โอเคครับผม
ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกคน FC ทุกคน เป็นจังได๋มื้อนี้ว่าเฮ็ด ขนมจีนบ่
ขนมจีนครับ
เนี่ยข้าวปุ้นนี่
ลุงแบงค์ครับ
สวัสดีครับผม กำลัง
ขนมจีนใส่น้ำยาเอียนแต่ว่า
เนี่ยข้าวปุ้นนี่บ่ได้กินข้าวปุ้นบ่
บ่
ข้าวปุ้นใส่อันน้ำยาปลาไหล
น้ำปลาไหล
น้ำยาปลาไหล
<laughs> ข้าวปุ้นน้ำยาปลาไหล
เฮ็ดจังไดเจ้า
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
โอ้ ต้องจัดหนักแน่จักหน่อย
แต่ว่ามื้อคืนเฮ็ดหนักอยู่หรอ
หนักหนัก
พี่ต๋องมาครับผม พี่ต๋อง ราชาชูรสมา ส่งมอบ พี่ต๋องแล้วครับผม <laughs> พี่ต๋อง
โอ้สวัสดีครับ
<laughs> นอนเรียนถาไปก่อนเด้อ
ครับครับครับ
เดี๋ยว บ่ทันสู้ง่ายดอกเดี๋ยวต้มเครื่องก่อน
ได้ครับ ครับผม
เครื่องปรุงลงแล้วครับผมน้ำตะไคร้ออกนะสีเขียวๆแบบนี้ แม่นแล้วโอเคเลย นี่เดี๋ยวเราขาดบักพริกสุกครับผมเดี๋ยวเอาพริกสุกมาใส่ ต้มให้เครื่องมันออกก่อนจะค่อยเอาปลาไหลลง มันสิได้ที่หรือเปล่าลุงแบ่งตัวนี้อ้อมหนูลุงแบ่งไหม
เรียบร้อยแล้วสุกแล้วครับ
อ้อมหนูสูตรอุดรนี่ไหม
พร้อมเสิร์ฟแล้ว
ว่าเป็นตาแซ่บ
ครับโอ้แล้ว
มันใส่ยังไงล่ะ
โอ้ใส่หม้อครับ
อันหอมเหมือนไหมเฮาต้องได้ใส่
โอ้เท่านี้ดิ
เท่านี้ป่ะ
เท่านี้ล่ะมันบ่มีก็เท่านี้ดิ
โอเคโอเค โอ้หอมเลยหอมขี้โพนมันเนาะ
โอ้
<laughs>
เขาดิมเบิด
มา
แต่ว่าเอาเพียงงัวมาใส่แทน
มันก็แซ่บนั่นแหละ
เนาะ ซิมมึงไงเนี่ย
โว้ยบ่ซิมก็ฮู้แล้วดังผมดีอยู่
โอ้โห สู้เด่น
<laughs> สุกแล้วกันยกเลยครับ
ห้องดีครับ
หอมหนูครับผม
เสีย
ไอ้ดาบเฮามาแล้วครับผมพี่น้องครับว่าแต่สิบ่มาตีมื้อนั้นก็ได้เมนูเอียนใหญ่กับบ่มานะกัน <laughs> เอื้อยเฮาก็มาครับผม เพิ่นมาพร้อมกับแฟนครับ
คนขับ คนขับคนขับ
<laughs> โอเคโอเคครับอ่ะเดี๋ยวต้มเครื่องอยู่ น้ำปลาร้าใส่ลงไปครับผม กะเอาครับผม ประมาณจัก2ช้อนเนี่ยใส่หลายบ่ได้ ครับผม เครื่องเฮาคิดว่าออกแน่แล้วละ อ่ะ โอ้ย ปลาไหลใหญ่ลงไปครับ ฮึบ
ปกติก็ 1 ถึง
ปลาไหลเล็กตามลงไป ป๊าบ ปิด ปึ๊บ
10 บาท
เนื้อบ่ทันเปื่อยอยู่ครับผมพี่น้องครับ
มาซื้อห้าง ซื้อ
กำลังแตก
ซื้อเขาว่าตัวจักร้อยว่าเนี่ย ตัวละ 300
ต้องรอให้เนื้อออกปุยๆ ครับผม จะค่อยตำง่าย
สองตัว
เอาละ ได้ที่แล้วครับ เนื้อมันแตกฟูออกมาแล้ว เฮาสิตักพวกเครื่องปรุงมันออกมา แล้วก็ตักเอียนออกมา แล้วก็จะมาตำ เฮาตักเครื่องมันออกมาตำครับผม แต่เอียนเฮาตักออกไปแล้วล่ะ ยังใส่บักหลายหนึ่งก็ยังมี
อันนั้นนะมันเปื่อย
เดี๋ยวพักให้มันเย็นก่อนครับผม ขูดแต่เนื้อมัน แล้วเฮานี่ก็กระชายทุบ ขมิ้นพร้อมครับผม หัวกระชายนี่ต้องขาดหัวบ่ได้นะครับนี่ หัวกระชายมันจึงหอมดิ เอาละ เดี๋ยวขอทิ้งอันนี้ก็เสร็จแล้วครับผมพี่น้องครับ โอ้ ได้หลายเด้นี่ เนื้อตัวนี้หลายแฮง เดี๋ยวต้องเฮ็ดเป็นมุนๆ ก่อนครับ เดี๋ยวต้องเอาไปตำอีก ตำใส่เครื่องแกงอีกทีหนึ่ง นี่เฮา เครื่องที่เฮาตักขึ้นมาจากหม้อ เฮาก็มาตำใส่พริกแกงนำครับผม ใส่พริกแกงไปครึ่งห่อครับ พอแล้ว
ผมรู้แล้วว่าเขาจะคุยเรื่องโรงแรมไง ผมก็เลย
เฮาสิบ่ให้มันแหลกแฮงครับผม ให้มันมีตอนเนี่ย พอได้ตักแบบว่า ตัวตัวเนี่ย บ่ให้มันแหลกแฮงนะครับผม เสร็จแล้ว
ที่มันเลย
พอดี เอ้ มันสิเคี่ยวให้มันแตกมันออกก่อนนะครับผมพี่น้องครับ โอ้ คือสิตัวดีครับ
เสียงก็สิเห็นตัวหัวตัวนั้น
เฮาสิเคี่ยวกะทิจนให้กะทิมันแตกมันครับผมพี่น้องครับ
ครับ
ระวังรอน้ำยาข้าวปุ้นครับผมกำลังขึ้นหม้อ โอเคแตกมันแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะป้องลงมานี่ โอเคเราจะมาตักใส่น้ำ ต้มปลาไหลบาดนี้เฮา เดี๋ยวจะเอาไปค้างอีกที่นึงครับผมแตกมันแล้วครับแต่ว่าบ่ได้แตกมันแห้งปานใด
พี่น้องหายัง เออ
มันอยู่ตัวนี้
พี่ก็ไม่ได้แม่นึงเลยตามส่ง ให้เขาก็เขียน
มันแน่อยู่ครับผมพี่น้อง
ได้
กะทิเฮาเป็นกะทิกองใหญ่ครับผม ราชาใส่ลงไปครับผมพี่น้อง เสร็จแล้วครับผมพี่น้อง
เดือนนี้ทำไม่ได้นะ
ปรุงปึ๊บหม้อฮ้อนๆเฮาก็ใส่ ต้นหอมลงไปเลย เข้มจ้างก็เติมเอาเด้อน้ำปลาบ่กล้าเติมหลาย
อย่าลี้สิพี่อย่าลี้ ลี้ยังไงก็เห็น
พี่ตอง
เอาเลย ครั้งแรก
กินน้ำยาเอียน
ตั้งให้
ลุงแดง
ผู้เบานะครับ
พ่อครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
มาเอื่อยมา หยิบอย่างสี่แล้วครับผมพี่น้องครับป๊าบลงไป ป๊าบ ลุงเอากันได้ลูก
โอเค
เดี๋ยวผมใส่ตัวนี้เอา กระบวง
ก่อนเพื่อนละ
ครับ กินอิ่มก่อนค่อยตักไปเมื่อ ถ้าข้าวปุ้นมันต้องมี อันผักอันนี้ตัว แต่ว่าผักบ่ค่อยงามเด้อพี่น้องเด้อ มันฉ่ำมาแน่ล่ะ มาแต่ศรีสะเกษมันผักอันใบแมงลัก
ใช่แล้วอิ่มแล้วบ่
จะมากกว่าเพชรว่ะ
อิ่มบ่ครับ
ตัวดีอยู่ครับพี่น้องแต่ว่ากับบ่ค่อยมันปานใดว่ากะทิกล่องเดียว
แล้วบอกให้ลุงแมงกินข้าวก็บ่กิน กินข้าวใส่ก็บ่ขึ้น มันจะไปนอนเสื้ออยู่เลยนอนก้นเสื้ออยู่
นะ
<laughs> ลองชิมมึงเด้อพี่ต้องเด้อ
ลองเบิ่ง ครับลอง
<laughs> ครั้งแรกเลยมันบอกอัน
แมนแมนครับ
ข้าวปุ้นน้ำยาเอียน
แมนครับครั้งแรกในชีวิตเลย
<laughs>
ทำป่าอีนี่เลย
สำหรับผมนี่ก็ต้องใส่น้ำปลาหน่อยจักหน่อย
อ่านี่ใช่ไหม หารสเผ็ดหน่อย
ขาดเผ็ดครับผมพี่น้องเพราะว่าเฮาพริกป่นหมดพอดี
ต้องมีพริกป่นผสมนะ พริกป่นปรุงนะ
<laughs> คือปลาคอปะ
ได้ คือครับ
ผมว่าสิแซ่บกว่าปลาคออยู่ได้เนื้อเอียน ขนาดผัดเผ็ดยังแซ่บอยู่เนาะ
ปลาคอมันจืดนะตัวนี้มันบ่จืด
มาพี่น้อง
เดี๋ยวดีเดี๋ยวดี
แต่ว่า บ่กล้าเฮ็ดเข้ม แห้ง <laughs> เดี๋ยวมันสิแก่บ่ได้ <laughs> เพราะพวกนี้มันเติมที่หลังได้นะ ข้าวปุ้นกับพริกป่นหยังพวกนี้ <laughs> คือยิ้มไม่ตาหักเลย
ยิ้มข้าว
มันเป็นไงมันข้าวบ่หรือมันบ่ข้าวบ่
ข้าวบ่
เจ้าข้าวแล้ว
ข้าวข้าว
ข้าวบ่
ข้าวเดียวหมด
เอาเดียวเบิด
นี่อ้อมนุ้ยอ่ะ
กินเผ็ดกันนี่
เอ้า ขาดเตียนเท่ากับใส่ตัวนี้ลงไปครับผม ตะแกรงคนมากเผ็ด
เผ็ดรสเผ็ดแกไม่เพิ่มเผ็ด
เดี๋ยวลงไปจังหน่อยเนี่ย
หาลูกโดดไหมลูกแบง
ลูกโดดสูงอะไรพริกป่นให้เนี่ย
เอามันสำคัญเลย
บ่ได้ใส่พริกป่นมันน่ะลงอยู่
พี่ทำไหม ไม่พี่ว่า
แต่ว่าขาดเผ็ดเนาะ
เดี๋ยวพริกให้นะ
มือพริกไอ้ดาว เป็นไอ้พี่ต้องถ้าขาดรสเผ็ดกันเด้อบักพริก
อ๋อครับ
พริกหน่วย
ดีพอดีครับ
แกงหน่อไม้กระแยงกระแยงกันไหน
แซ่บเลย
ผักแยกแกงใส่ยังกระแทะมันหอม
อีกกันที่แกงหอย
ครับ หอยจุบอ่ะ แถวโอ้ยลุงแบ่งแถวบ้านติดรางรถไฟเนาะ เป็นเด็กหน่อยมาหายำแมงกีซ่อนแล้ว
โอ้บ่ทันอิ่มเหรอเสีย
การเดียวเราขายของเสื้อ ลุงแบ่งเราฝากไปสามแล้ว
มากินน้ำเนี่ย มันหน่อยโพ
เราว่าเราไปในผมเราลุงแบ่งเรา
โอ้
สมกับการนอนรอคอยแล้ววะ สมกับการนอนรอคอยแล้ว
นอนขึ้นหม้ออยู่
นอนบ้าง นอนบ่หลับ ฟังคุยเจ้าเว้ากันอยู่
สมกับการนอนรอคอยแล้ว
กล่องประจับเอาอยู่เด้อ
แม่นบ่
มันเสียไปคนว่าสมกับการนอนรอคอยแล้ว
เสร็จแล้ว
เดี๋ยว
เรียบร้อยครับผมพี่น้องครับ
เล่าเฝ้า
แป้นแอเสอะไร เบิดออดหลอด
บ่เบิดหรอกครับอิ่ม อิ่ม
จ้าจ้าจ้า
จานเดียวครับ
โอเคเข้างานเขาแล้วครับผมพี่น้องครับ
เนี่ยลุงน้องอิหยังเผา
เอาละ
ข้าวผัดข้าวผัด
สำหรับคลิปนี้เราต้องฝากพี่น้องไว้ทำนี้แล้วครับผมพอดีพี่ต้องเรามาถึงจังหวะพอดีเลย
ครับ
ได้กินน้ำยาเอียน
แมนครับยิ้มผู้ดี
สำหรับคลิปนี้ต้องฝากพี่น้องไว้ทำนี้แล้วครับผมเดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ
ครับผม สวัสดีครับ
อันหนวดเอาไว้เด้อ
เจอกันคลิปหน้า
หนวดเอาไว้
เอาไว้หยัง
เอาแต่หนวดไว้
โอ้